สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมตังหรือว่าเรียกผมว่าตังศิลปะก็ได้นะครับ ศิลปะคือใคร ศิลปะก็คือกลุ่มคนเล็กๆ กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ทำงาน production นะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ กำลังจะไปทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไร ทำเหมือนเดิม แต่ว่าผมกำลังจะไปเอ่อเอาของที่ร้านจักรยานร้านหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ชิวๆนะครับ ผมก็จะปั่นจักรยานเล่นในเมือง แล้วก็เอาภาพมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ไปกันครับ ทุกคนเห็นตึกข้างหน้าไหมครับ ผมว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ คือที่นี่มันจะมีบางวันที่แบบฝุ่นหรือว่ามลพิษอะไรเงี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ผมไม่แน่ใจ มันจะเยอะนิดนึงครับ วันนี้มันจะแบบแดดดีก็จริงนะครับ แสงดีก็จริง แต่ว่ามัน หมองๆไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะ ข้างหน้านู้น ก็ตอนนี้คือประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ เหมือนจะเย็นครับ แต่โคตรร้อนเลยนะครับ คือที่นี่แดดมันแรงนิดนึงนะครับ แบบมันเผาอ่ะฉะนั้นก่อนออกมาเนี่ยทุกครั้งผมจะทาครีมกันแดดตลอด ไฟเขียว
So we should know within the next fifteen minutes?
I certainly hope it's not that long. Yeah. So I gotta cancel the ecom order and cash you out through the retail platform. It's really dumb. It's a new thing saying that, but
It's okay, don't worry.
it sends you an invoice to pay online.
Just
It's really weird, but um, that's okay.
อ๋อ
We can do it now.
โอเค โอเคครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่สวนสวนหนึ่งนะครับ ผมไปเอาของที่ร้านจักรยานมาเมื่อกี้ก็เป็น นี่ครับตะกร้าหน้ารถนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรแพงเลยไอ้สัตว์แล้วก็จะติดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแหลกนะครับ แหลกที่แบบใส่ของใส่อะไรได้ อันนี้ก็เป็นตะกร้ามัน ไงน่ารักที่สุด มาเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันดีกว่าครับ สิ่งที่ผมพกเลยก็คือเนี่ยครับ มันจะมีตัวขันนะครับที่ติดไว้ตลอด สองอย่างที่ผมจะติดไว้นะครับ ก็คือนี่ครับ ปั๊มลมนะครับ ซื้อคันแรกมาไม่คิดจะซื้อหรอก แต่พอคันนี้ยางแตกเท่านั้นแหละครับ โอ้จ่ายก็ได้วะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแหลก เราสามารถเอาเชือกมา วางของอะไรเงี้ยครับ เช่น อะไรประมาณนี้ แล้วก็เชือกรัดได้นะครับ ก็ดี น่ารักดี ปัญหาตอนนี้คือเนี่ยครับ ผมจะต้องขันในเนี่ยติดกันใช่ไหม ขันติดกันแบบเนี้ย ซึ่งน็อตอันเนี้ยครับ ต้องขันจากข้างล่างขึ้นไป แต่ว่า มาดูรูเนี่ยครับ กับน็อตเนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับ กูอย่างเซ็ง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ชื่อว่า Canadian Tire นะครับ มันจะมีขายพวกแบบอุปกรณ์สัพเพเหระนู่นนี่นั่น มีขายทุกอย่างอะเอาง่ายๆ ก็แถวที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปเก็บ โอเคครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมตังหรือว่าเรียกผมว่าตังศิลปะก็ได้นะครับ ศิลปะคือใคร ศิลปะก็คือกลุ่มคนเล็กๆ กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ทำงาน production นะครับ ปกติกลุ่มผมเนี่ยจะทำอยู่ที่ไทยนะครับ ผมจะมีช่างกล้องอยู่ที่ไทย แต่ว่าพอมาให้เนี่ยผมอยู่คนเดียว แล้วก็ผมไม่ได้ติดกล้องมาด้วย ก็เลยแบบว่าก็ทำให้ทำงานยากนิดนึงนะครับ ส่วนมากผมจะถ่ายวิดีโอกันนะครับ ถ่ายวิดีโอตัดต่อ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำ graphic design ด้วย ก็เป็นกราฟิกง่ายๆครับ ไม่ได้เป็นสเกลแบบว่าสเกลใหญ่และมากมาย รวมถึงวิดีโอด้วยนะครับ ก็ไม่ได้รับเป็นสเกลใหญ่ด้วย ก็จากเล็กๆถึงกลางๆเนี่ยก็พอได้ สี่ ปีที่ทำมานะครับ ก็ได้แบบเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าการจะเจอลูกค้าที่ทั้งดีและไม่ดี หรือว่าการ compromise การประนีประนอมกันนะครับ หรือว่าการต้องแบบพูดคุยกันหลังไมค์อะไรเงี้ย ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างยากนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันมันมันยากนิดนึง ผมพูดเสมอเลยว่ามันไม่ใช่แค่แบบไปถ่ายแล้วตัดต่อ หรือว่าใช้กล้องอะไรดีแค่ไหนนะครับ มันคือการคุยกัน มันคือการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ สร้างผลงานอันให้มันออกมาให้ดีที่สุด หรือว่าให้มันตอบโจทย์เขาที่สุดนะครับ ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการสื่อสารมาก เพราะว่าวิดีโอที่มันต้องทำหรือว่างานกราฟิกต่างๆ ที่มันต้องทำมันก็คือการสื่อสารอย่างหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราสื่อสารกันหลังบ้านไม่ดี ผมว่างานก็จะออกมาไม่ดี นะครับ ทีนี้พอผมย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันเหมือนผมต้องเริ่มใหม่นะ เพราะว่าผมไม่มี connection เลย ถูกไหมครับ ผมไม่รู้จักใครเลย แต่ ในความโชคร้ายนี้นะครับ ผมก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะว่า คือผมมองว่า จังหวะจังหวะหนึ่งอ่ะพอเราเอาตัวเองมาอยู่ในที่ที่หนึ่งอ่ะมันจะมี มันจะมีโอกาสครับ มันจะมีโอกาส ซึ่งโอกาสนั้นมันจะได้มายังไงก็ไม่รู้ แต่ผมคิดว่ามันมีเสมอถ้าเรามองหามันเจอแล้วเราจับมัน ต่อให้เราพร้อมหรือไม่พร้อมก็ช่างนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะจับมันหรือเปล่า และสิ่งนี้แหละครับทำให้ผม เจอแล้วผมได้งานแรก ที่ผมจะได้ไปถ่ายร้านอาหารไทยที่นี่นะครับ งานที่ผมได้นี่ก็คือผมจะต้องไปถ่าย Reels ร้านอาหารไทยร้านหนึ่งชื่อว่าร้านเสวยนะครับ ผมก็บอกเขาว่า เออพี่ผมมีอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ ผมไม่มีกล้องด้วย ผมมีแต่ iPhone กับคอมตัวหนึ่ง <laughs> เอาไว้ตัดต่ออะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็โอเค เป็นวิดีโอง่ายๆครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่ามันจะเป็นไง ผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นไงนะครับ ว่าถ่ายงานนี้เสร็จมันจะได้งานต่อไหมหรือว่ายังไง แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้ทำในสิ่งที่ผมชอบอย่างที่บอกไปเนาะอยากทำอะไรที่ผมถนัดแล้วก็ผมทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ การถ่ายงานจาก iPhone เนี่ยผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน คือใช้บ้างแต่น้อยนะครับ โชคดีที่skill การตัดต่อขั้นเทพนะครับ ต้องเรียกว่าขั้นเทพ เทพเจ้าเพอร์ซิอุสหยอกหยอกหยอกสุดท้ายนะครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับที่กำลังทำอะไรอยู่ก็ช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ตัวเองรักหรือไม่รักหรือชอบหรือไม่ชอบก็ช่าง แต่ว่าชีวิตนี้มันมีหลายปัจจัยเนาะมันมีเรื่องเงินมีเรื่องนู่นนี่นั่นเนาะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมทำมาตลอดก็คือ ผมพยายามสิ่งที่มันทำไม่ได้ ก็พยายามทำให้มันได้ อยากให้ลองดูก่อนแล้วค่อยพูดว่าทำไม่ได้ แล้ววันหนึ่งโอกาสมันก็จะมาเองสุดท้ายจริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตชีวิตของการเป็นเด็กแคนาเดียนที่นี่ให้ฟังนะครับ รวมถึงถ่ายวิดีโอให้ดูว่าอยู่ที่นี่แล้วมันเป็นไงสนุกแค่ไหนทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามา ยังไงก็ถ้าชอบผลงานผมก็ลองไปดูงานที่เว็บไซต์ศิลปะ .co ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทั้งวัน